ก็มาเบิ่งกันยังไงเตะบานเด้อจ้า
มาคอยพูดที่เหลือคอยทุกคน
งามบ่
มีแต่ทางโง่ได้ แห่มันก่อนเลยมาก่อน
ทางบกตั้งใจเด้อ
หมายถึงอยู่ในมือเบอร์เจ็ด
มันมีผู้หนึ่ง มันมีผู้หนึ่ง มีผู้หนึ่งอยู่ในแต่ว่ามันมีสองคนเหรอ เดี๋ยวไปให้เขาให้เราด้วยกัน ไง
จะเลือกเอาแล้วเพื่อนเขาก็เพื่อนเอา
เบอร์สิบของคอยเบอร์สิบเอ็ดนะสักเบอร์หยัง
ดูไล่เข้ามาเบรกมาเลยลูก
เอา
เอสห้าเอสเก้าเอสเหล็กหมา
เบอร์สิบเอ็ดคอยเดอยู่น้ำเพื่อเฮ้ย
ถ่ายรูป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 เร็วเลย ยังเข้ามาลูกยังเข้ามา ยังเข้ามาอีกนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงอ่า ชวนมานั่งหน้าลูกนั่งหน้านั่งทางแม่พี่ลูก นั่งมาเลยนั่งมา พี่พี่ เออยังมา โอเคโอเค
ให้รู้ผลสำเร็จให้เป็นทีมเวิร์กและประสานงานกันที่ เก่งขึ้น
ที่ผ่านมา
น้องไม่ยัง น้องเขาใส่ไม่ชอบ
นั่นอ๋อยืนเรียงแถวกัน อันอันโบสั่งเราเศร้าเลิกนะ ยืนเรียงแถวหน้ากระดานที่เก่า แล้วยืนดีๆ เด็กขี้แพ้ ตั้งใจ เป็นคนไม่เป็นเก่า หามันวันโม เราต้องเศร้าเรื่องเจ็บมันเป็นปัญหารักของเราแล้วเราก็ต้องไปกวนเขา เวลาเล่นกันทุกคนห้ามโอ้ย บ่ต้องยิ้มเลย มีแต่ความสามัคคีหนึ่งแม่ห้ามพ่อเวลาเทต้อเสียอย่าค้าง ทำค้างปุ๊บมูที่เสียใจ เวลาพอได้มีแต่ขอโทษมูมีแต่คำว่าขอโทษเอาไม่สู้กันได้ในราคาที่เก่าคือเท่านั้น มีอย่าง ทุกอย่าง เพิ่นซอยเฮาซอยเพิ่นซอยเฮาได้บ่ธรรมดาเลยลูก ก็บ่แม่นว่าสิไปซอยใหญ่ผู้เดียวบ่แม่นว่าพ่อแม่ใหญ่แล้วซอยใหญ่ ใหญ่บ่แม่นพ่อแม่จะพ่อแม่บ่แม่นของพ่อแม่ มันเป็นของหลวง เพิ่นเต็มใจให้เฮาแล้วเพิ่นซอยเหลือเฮาได้บ่แม่นว่าพ่อแม่เฮาให้เฮาพ่อแม่บ่แม่นนั้น อันนั้นเป็นส่วนรวมลูก ต้องเข้าใจเพิ่นซอยเฮาเฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่นร่วมกันเด้แล้วค่อยเว้ากันใหม่ตามที่หลัง เรื่องพ่อแม่บอกจากนี้เป็นของพ่อแม่อันนี้เป็นของเรา บ่แม่นของผู้เดียว ไปนะ คนโอเค
อ่าบารุง
สบายดี
วันนี้กะอีแม่กะ
ไปส่งน้องมุกสวยที่สุดเลย
มาส่ง
ว่าเป็นสวยงามเลย สวย
สวย
<laughs> ไปสวยโพดเนาะเพราะว่า
ไอ้ แต่ว่าอีแม่
โอ้ย
อีพ่อขาดกินข้าว
การกินข้าวเพราะแม่บ่สบายตื่น เสียงเราค่ะ <coughs> เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนสุขภาพกว่าหัวลูกเอาซื่อๆเอาพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้อง <coughs> กลางเว้นไปไทยแลนด์ไป เปิดร้านที่อยู่หน้าทราย ส่วนกลางคืนเป็นแลนด์มาซอย ทางงานอาหารพี่เนาะ พักผ่อนบ่เพียงพอสุขภาพหับบ่ไหวเลย แดดดีๆมื้อนี้
แดด
โอ้ย
คือเก่า
เป็นคือเก่า พากันไปมอบเสื้อ ให้ทีมงานเตะกระเตาะ
เตะต่อ
เพจยิ่งของอ่าแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ
เพศหญิงไม่แม่นมีเพศชายพร้อมติ
เอาก็ ไปสนับสนุน ในทีมของเอ๋ยนางไงที่เขาไป อันนั้นอยู่ในหันแหละ เนาะเพราะว่าเฮาก็มี มีหลายมีหลายบอลที่เฮาเอาไปเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเฮาก็ เฮาบ่มีเวลาแล้วเฮาได้ได้ฝากไปนำหนึ่งมาคืออ่า อ่าไปอุปถัมภ์อยู่ในบอลที่นางใหญ่ไปซ้อมหันเนาะ สองอ่ามันเหลื่อมเลยลูก
เริ่มบ่
แม่นๆสองก็คือทีมงานเนี่ย <coughs> กีฬาแขวงเซกอง สี่สิบห้าโตเนาะ วันนี้แล้วก็อยู่สารวัน พอปันก็ไปมอบผู้ที่สามบอลไปมอบและสุดกีฬาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับกีฬาเนาะ เฮาก็มีสามสามสามบอลที่เฮาไปอุปถัมภ์ซอย ในการส่งเสริม
เอ้า
กีฬา เนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายในสองในสองบอลที่เฮาเอาไปเนาะเพราะว่า เฮาได้ไปฝากฝากเอาไปให้ทางทีมงานเฮาอ่อน ไป ไปอันนั้นเอง ทางทีมงานเฮา จักจักสิว่าเฮาเฮาเฮาสิใส่ซับจังไดเนาะ <laughs> แม่นไง
นั่นเหรอ
แบบไปมอบอยู่ในห้องห้องการห้องการห้องการแขวงของ
ไปมอบเพื่อเขา
ของเซกองแล้วก็ของของสารวันเนาะแล้วก็อีก ถ้ามีเวลาเนาะถ้ามีเวลานางใหญ่ลงไปแข่งที่ แขวงสารวันเพราะจะสารวันเป็นเจ้าภาพ ถ้ามีเวลาก็คือสิได้ลงไป อ่าเชียร์ลูกนั่นแหละเนาะ
เอาสั้นได้แบบ
ส่วนโรงเรียนนางน้อย ก็มีส่วนคือกันเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่นี้เขาเจ้าสิเปิด เปิดกีฬาเปิดกีฬาของของของโรงเรียนเฮาก็ได้อุปถัมภ์น้ำน้ำดื่ม
คือว่าเออ เออมาว่าไปฟ้อนบ่
เนาะ เอ้ยนางน้อยก็ถือฟ้อนเพราะว่าผู้นี้เพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มักกันเฮ็ดให้ตัวเองเจ็บตัว <laughs> มันต่างกันเด้อลูกสามคนก็ต่างกันนางใหญ่เอาไปโหมดแบบผู้ชาย
ข้อยก็อยากเตะบาส
เป็นนักกีฬา ส่วนนางน้อยนี่ไปแบบฟ้อนบ่เดินแบบบ่หยังได้เพิ่นมันต่างกัน
ใหญ่มา ใหญ่มาข้อยอยากเตะบาส ข้อยมีอยากเตะต่อยันเจ็บ
เอ้ามันก็คือกันแหละพวกกีฬามันเจ็บแหละพี่นะ
บาสบาสก็คือกันแหละ แข่งก็แข่ง แต่ข้อยก็อยากเตะได้
บ่
ข้อยอยากเห็นเป็น มาฮอดโรงเรียนแล้ว
โรงเรียนอ๋อโรงเรียนน้องมุกแหละ นี่
<laughs> จ้าโมง
เลยบ่
โมงมาโรงเรียนเข้าห้องแปดโมง โอ้ งาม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 
เด้ยังเหลือสามนาทีเด้ บ๊ายบายลูกตั้งใจเรียนเด้อแน่ สูงโพ สูงโพ บายลูกบาย ไปไวๆแล้วคน สูงโพดแล้วต่ำไขประตูออกไปต่ำประตูเติงเลย สนับสนุนเรื่องที่ลูกมักเนาะ สามคนก็ความมักของมัน ของ มันแบ่งออกไปเป็นสามส่วนคือกันพี่น้องเด้อ <coughs> คืออันนางใหญ่นี่บูบูคือคือฝ่ายผู้ชาย ส่วนนางน้อยนี่ ถ้าได้รับ แม่นหยังนี่ก็คือ คือบาง ปีแล้วนี่ถูกเดินแบบ แล้วก็ปีนี้ ทั้ง อ่า ไปฟ้อนบ่หรือจั่งใด เห็นเพิ่นถามว่าบ่สนับสนุนลูกแหน่บ่ว่าของเอื้อยนางใหญ่ก็คือว่าสนับสนุนเสื้อน่ะเนาะ แม่ก็เลยว่า อ่า เวียกของโรงเรียนของลูก เปิดวันที่ยี่สิบสี่นี่ ทางโรงเรียนเพิ่นเปิดวันที่ยี่สิบสี่ พ่อกับแม่ก็ เอาน้ำแพ็คน้อยมา เพราะว่ากีฬาเพิ่นเปิดวันที่ยี่สิบสี่ มันก็